โอ้โอ้โอ้
พี่เขา
โอ้ยก็บอกว่าอย่าเพิ่งชุบเดี๋ยวมาบ่อยๆเอง
กูก็บอกว่าอย่ากูก็พูดอยู่
Killing spree!
โอ้ยเก้าคิวแล้ว พี่เขาได้เก้าคิวแล้ว
ไอ้ก็ถึงเกินโยโย่เยอ้อมกู
Team Wipeout.
และ อ้าว กูชุบเป็นนะช่วยด้วยค่ะมีคนอ่ะกูตายได้เลยเลยแล้วเอาตัวผู้หญิงมานี่
กำพระ
พัฒนาเด้อ
กำพระและสวดมนต์
เริ่ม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 ไม่หรอกกูอ่ะออกจะเก่งจริงไหม
โอมพุทธมาปีกอไม่
จริง
อยู่โรงไฟฟ้าคน
ไม่เป็นไรค่ะลูกแม่ก็อยู่มึงเชื่อกูกูชนะได้เนี่ย
เก็บคนในหมดก่อน
เออกูเก็บคนเดียวหมดอ่ะ
ได้แล้ว
Double kill.
เริ่มเลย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 มีคนเกะอ๋อ
ได้เก็บเสียงด้วย
อ้าว
เก็บตัวเองนะ
ตามตัวตัวยามเธอยิ้ม ไม่ลอง มาลองเล่น เสียงมอง เฮ้ยเฮียเวลากูร้องเพลงไอ้เฮียกูรู้สึกเหมือนกูแบบใครฟังไปได้อะ
Triple kill.
กูอยากฟังเพลงให้ไอ้ยกูอยากฟังเพื่อนฟังเพลงไม่ได้ไงเก่ง
ดิฉันเลยจะไม่ใช้
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาแป๊บนึง
อ้าว จบกันเลย
เออมันไม่เจอ
โอเคโอเค เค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 
โอ้โอ้โอ้
ไม้ไปไม่รอดช่วยด้วยค่ะ
ใคร ใครล่า
Quadra kill.
ใครล่าดีนะไม่ล่า
Dominating.
ใครมาล่ากูใครมาล่ากู
Unstoppable.
มันจะมาทำคนสวยอย่างนี้ไม่ได้นะคะ ไปแล้วค่ะไม่อยู่แล้ว อยู่ไกลกับฉันอยู่นะ มันอยู่โรงเพาะปลูก
ฉันจะตายตอนนี้
ขอของหน่อย
มันไปโรงเพาะปลูกแล้วไม่มีเวลา
อยู่ โรงไฟฟ้า
ขอกระสุนหน่อย
อืม อุ๊ย
Rampage.
มึง กูเพิ่งเห็น
ฮะ
พี่พี่เขาฆ่าได้เจ็ดคนเจ็ดคิวแล้วอะ
ทำไม
มึงดูดิ
อุ้ยสุดยอดมาก เดี๋ยวเราจะไปหาปืน
ไอ้เหี้ย เขาแรงแกนดูดิ
เดี๋ยวเราจะไปหา เราจะไปตรงนี้
ไปตรงนั้น
ไปเจอกันตรงนั้นนะจ๊ะ
ตรงไหนวะ เขากำลังจะเก็บไอ้ดับ
เฮ้ยพูด อืม โอ้โห เรามีอยู่ไหม
ไอ้โทมันไปไหนอะ
Killing spree.
โอ้โห จะตายแล้วไหมน่ะ
ก่อนเดี๋ยวรอชุบอีกทีเดียว
เราหาปืนแป๊บนึง
โอเค
เนี่ย ได้สกาแหละ เดี๋ยว ซื้อที่ชิปก่อน ยังไม่ค่อยแรง
แต่มันจะได้คูณสองคูณสามแล้ว
กำลังวิ่งไป
โอเค กูก็ขยันเก็บที่บ่ายได้เหี้ย
กูจะบอกว่ายากูเยอะนะว่าไป แต่มีแต่ยาปกติไม่มียา
เหมือนกัน
ยาร้อยมีหนึ่ง พี่เขาขยันเก็บเหรียญจัง มีตั้งสามพันเหรียญแหละ
พี่เขา
โอ้ยก็บอกว่าอย่าเพิ่งชุบอย่ามาบ่อยๆ
กูก็บอกว่าอย่ามึงก็พูดดิ
Killing spree.
โอ้ยเก้าคิวแล้ว พี่เขาได้เก้าคิวแล้ว
อายพอถึงเกิน
เราก็วิ่งเล่นนะ เราไม่ได้
โยโย่อย่าอ้อมกู
Team Wipeout.
ตรงนี้โต้ตอบได้
ตกใจ
ทำตัวไม่ดีที่ไม่ให้เอาแต่ใจ พูดไม่ไหวไม่เข้าใจ โอ้ย
เย้ฉันได้สักคิวหนึ่งละ
แล้ว อีฟูเอ้ยฟูอะไรล่ะ พี่จ้าระวังจ้า
โอ้ย
โอ้ยอะไรครับน้อง
เดี๋ยวนี้สักครั้งที่กูได้ยินเสียง
ฮะ
โอ้ย
อุ้ยช่วยด้วยช่วยด้วยอยู่ข้างหลังช่วย
ไหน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 
Team Wipeout.
โอ้ยกูเลย ขอบคุณนะ
Team Wipeout.
ทำตัวเป็นบัคเคมเบเลย
โอเคนะที่หลังแบบแบบเราแบบแคมป์แล้วให้พี่เขาเล่นคนเดียวอะถ้าตาหน้าใครอยากเล่นด้วยอะ
โอ้ย มึงก็เร็วเร็วเกิน
เดี๋ยวครับ
อารมณ์แบบเล่นหัวก็เล่นคนเดียวไปอย่างเงี้ยเหรอ อุ้ย
ไม่โอ้
แอมแอมถูก
โอ้ย จากขาสั่น ไอ้กูยังไม่เคยยังไม่ได้ damage เลย โดนวงตายก็โดนยิงตาย
เอ้ยล้ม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  แล้ว อ้าว ฮะ
โอ้ย ผมรัดคิวใครครับเนี่ย ผมไม่ได้ตั้งใจนะครับ
มึงสิบสองคิว ให้ตายเหอะโรบิน
อืม